วันนี้ก็จะมาทำ vlog เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งแล้ว แต่ว่าเป็นยังไม่ได้กินอะไรเลย ยังไม่ได้กินข้าว แล้วก็ตอนนี้รู้สึกอยากกินของหวานมาก ก็เลยว่าจะไปเดินตลาดสัมมกร ในเวลา สองทุ่มครึ่ง กว่าจะไปถึงก็น่าจะประมาณ สามทุ่ม เพราะว่าตรงนั้นอะรถน่าจะติดนะคะทุกคน มาเรามาเตรียมของเตรียมกุญแจรถกันเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นคีย์การ์ดนะคะ ถอดออกมา ระหว่างรอลิฟต์ก็จะมาทิ้งขยะนะคะ ถือขยะออกมาทิ้งด้วย นี่ลิฟต์ก็จะมาพอดี ชุดไปตลาดก็คือชิลมาก รองเท้าคอก แล้วก็เสื้อขาวกางเกงดำ ในนี้มืดมาก สตาร์ทรถแล้วค่ะทุกคน เปิดไฟหน่อย ซึ่งไฟไม่ได้ช่วยอะไรเลย ปิดไว้ดีแล้ว คาดเข็มขัด ก่อนเราจะขับรถทุกครั้งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องเปิดเพลง ต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อน อุ๊ย ตอนนี้ สองทุ่มสามสิบหก เย้ ตอนนี้จะออกปากซอยแล้ว ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก มันต้องอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ที่จอดรถว่างเลย ตลาดใกล้ปิดแล้วค่ะทุกคน มาช้าไป ทุกคนสุดท้ายไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่าตลาดปิด ตลาดปิด จำเวลาผิด อันนี้ก็ วางกระเป๋า แล้วก็จะสตาร์ทรถกลับกันค่ะ ไปหาอะไรกินแถวมอ ดูดิมืดหมดเลย แล้วก็ได้ลูกชิ้นมาอีกถุงหนึ่ง มีแตงแล้วก็มีผักด้วยค่ะ ส่วนข้าวโพดกินหมดไปแล้ว กินไวมาก กินไปด้วยเดินไปด้วย แล้วก็ระหว่างรอลูกชิ้นนะคะ ก็กินหมดพอดี โอ้ น่ากินมาก ก็มีผัก ลูกชิ้นอยู่ในนี้ นี่ก็ผักแล้วก็ลูกชิ้น ทุกคนลูกชิ้นอันนี้อร่อยมาก แต่ไม่รู้ว่ามันคือลูกชิ้นอะไรอะ ลูกชิ้นปลาปะ ลูกชิ้นอะไรอะบดบดปลาบดเหรอหรืออะไรอะ น่าเกลียดมาก <laughs> คือน่าเกลียดมาก กัดแล้วเอาไป <laughs> ให้กล้องดู อยากเจาะหูเพิ่มอีกรูนึง มันคือลูกชิ้นอะไรไม่รู้ อร่อยมาก เพิ่งกินครั้งแรก เดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วก็ไปกินก่อน ก่อนล้างหน้าก็จะมามาร์กหน้านะคะ ซึ่งมันสะดวกมาก มันเป็นหลอดค่ะทุกคน แล้วเราก็ป้ายแบบนี้ คือมันเลิศมาก ปราดมาร์กลงหน้าเรียบร้อย ตอนนี้มาร์กหน้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ 15 นาทีแล้วก็ไปล้างออก ตอนนี้ยังไม่อาบน้ำนะ เฟนเป็นคนที่มาร์กหน้าก่อนแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำ บางครั้งก็ถ้ามาร์กเป็นแผ่นใช่ปะก็จะแบบว่าอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมามาร์กอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ นี้ทุกคน วันนี้ feel แบบว่าอยากมาร์กก่อนแล้วค่อยอาบน้ำ แต่ล้างหน้าแล้วนะ ล้างหน้าแล้วก็มามาร์ก เดี๋ยวรอ 15 นาทีแล้วก็ล้างออกทาครีมแล้วก็นอนกันค่ะ รอ 15 นาที ไป ตอนนี้ได้เวลานอนแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ปิดไฟ ตอนนี้ลง sleeping mask นะ ไม่ได้ทาครีม sleeping mask ตัวเดียวเลย ดูดิ หน้าเงามาก One day with me วันนี้ก็มีแค่นี้ คือไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะ บ๊ายบาย ปิดไฟนอนแล้วค่ะ ขี้เกียจลุก